สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในช่วงบ่ายกับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราจะมาเริ่มต้นกันที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านได้เป็นประธานเปิดอาคารวิจัยประดิษฐ์หุตางกูร ณ คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์อุดมคชินทร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีและแสดงปาฐกถาพิเศษเรื่อง แนวทางการพัฒนาการศึกษาไทย เพื่อบัณฑิตสำหรับอนาคต ณ ห้องประชุมสุคนภูลพัฒน์ชั้น 5 อาคารวิจัยประดิษฐ์หูตางกูล คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล กรุงเทพมหานครค่ะ สำหรับอาคารวิจัยประดิษฐ์หูตางกูล ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากรัฐบาลไทย ในการพัฒนาและปรับปรุงอาคารวิจัยเดิมของคณะให้มีความทันสมัย สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มรูปแบบ และตอบโจทย์ความต้องการของรัฐบาล ตามแนวคิด Thailand 4.0 เพื่อความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนค่ะ นอกจากนี้นะคะ อย่างเพื่อเป็นการระลึกถึงคุณูปการของบูรพคณาจารย์ของคณะได้แก่ อาจารย์ประดิษฐ์หูตางกูล ซึ่งเป็นทั้งผู้ก่อตั้งคณะ และเป็นคณบดีท่านแรก และศาสตราจารย์พิเศษสุคนภูลพัฒน์อดีตคณบดีคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ในปีพุทธศักราช 2526 ถึง 2530 และในโอกาสครบรอบ 50 ปีของการก่อตั้งคณะ เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2561 คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ได้กราบทูลสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เพื่อเสด็จมาเจิมป้ายอาคารวิจัยประดิษฐ์หูตางกูลแห่งนี้ด้วย ทั้งนี้อาคารดังกล่าวเป็นที่ตั้งของหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษา สาขาการประเมินเทคโนโลยีด้านสุขภาพ ซึ่งเป็นหลักสูตรแบบบูรณาการข้ามศาสตร์ และได้รับการสนับสนุนด้านวิชาการจากสถาบันระดับสากลนะคะ อาทิ NICE และ Wellcome Trust ในการดำเนินการเรียนการสอนและการวิจัยให้ได้คุณภาพระดับโลก มีห้องสมุดและพื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่ทันสมัย ซึ่งจะช่วยส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 และพัฒนาศักยภาพของนักศึกษา สู่การเป็นผู้รอบรู้ ผู้ร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรม และเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งต่อไป
ก็ หลักสูตรการประเมินเทคโนโลยีด้านสุขภาพนะคะเป็นหลักสูตรกลางของมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะที่มุ่งเน้น ให้เป็นหลักสูตรระดับโลกนะคะที่ได้รับการสนับสนุนจากนักวิชาการต่าง ประเทศต่างๆทั่วโลกนะคะที่มีชื่อเสียงทางด้านการประเมินเทคโนโลยีด้านสุขภาพนะคะโดยวัตถุประสงค์ของหลักสูตรก็เพื่อต้องการให้นักศึกษาที่มาจากประเทศรายได้น้อยและปานกลางนะคะให้นำความรู้กลับไปเพื่อไปพัฒนา ระบบสาธารณสุขนะคะในประเทศนั้นๆนะคะโดยเพื่อ ให้รู้จักวิธีการประเมินเทคโนโลยีด้านสุขภาพ แล้วก็นำเอาข้อมูลเหล่านั้นไปตัดสินใจในเชิงนโยบายนะคะเพื่อไปสนับสนุนให้เกิดสิทธิประกันสุขภาพถ้วนหน้าในประเทศรายได้น้อยและปานกลางค่ะหลักสูตรนี้นะคะได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานองค์กรระดับโลกนะคะอย่างเช่นองค์กร NICE ของประเทศอังกฤษนะคะแล้วก็รวมถึงมหาวิทยาลัยในประเทศอังกฤษเช่น University of York London School of Hygiene and Tropical Disease นะคะรวมทั้ง University of Glasgow นะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีมหาวิทยาลัยในแถบยุโรปนะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะ ในประเทศไทยถือได้ว่าหลักสูตรนี้เป็นระดับหลักสูตรแรกของประเทศไทยนะคะแล้วก็ในเอเชียด้วยนะคะ อนาคตก็คือเรา จะ ต้องการให้มีจำนวนนักศึกษาเพิ่มขึ้นนะคะเพื่อ ให้นักศึกษาเหล่านั้นกลับไปพัฒนาประเทศ ของระบบสาธารณสุขของประเทศเขาค่ะ
สำหรับทางด้านศาสตราจารย์ ดร.เภสัชกรหญิงวราพรจันยาประเสริฐ ผู้อำนวยการดำเนินงานศูนย์ทดสอบเครื่องสำอางและเภสัชภัณฑ์ทางผิวหนังได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ศูนย์ทดสอบเครื่องสำอางและเภสัชภัณฑ์ทางผิวหนังเป็นการบริการวิชาการที่มุ่งเน้นในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพเครื่องสำอางและเภสัชภัณฑ์ทางผิวหนังของผู้ประกอบการในประเทศไทยให้ได้คุณภาพตามมาตรฐานระดับสากลอันเป็นการสนับสนุนให้ผู้ประกอบการไทยพัฒนาระดับคุณภาพผลิตภัณฑ์ที่สามารถแข่งขันได้ในตลาดโลกค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถสอบถามได้ที่คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลหมายเลขโทรศัพท์ 023547502 อีกครั้งค่ะ 023547502 และที่เว็บไซต์ www.pharmacy.mahidol.ac.th ค่ะ
ศูนย์ทดสอบเครื่องสำอางและเภสัชภัณฑ์ทางผิวหนังของคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะซึ่งตั้งอยู่ในอาคารวิจัยประดิษฐ์หุตางกูรนะคะของคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะก็เป็นหน่วยให้ความรู้ในด้าน ข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางและเภสัชภัณฑ์ทางผิวหนังนะคะที่วางจำหน่ายในท้องตลาดและยังเป็นหน่วย รับบริการการทดสอบนะคะประสิทธิภาพของเครื่องสำอางนะคะรวมทั้งการประเมินความปลอดภัยนะคะแล้วก็ความคงตัวของผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ สำหรับในศูนย์นี้นะคะ กิจกรรมบริการวิชาการที่เราให้นะคะก็คือรับทดสอบ ประสิทธิภาพ ของเครื่องสำอางในแง่ของการ ดูในเรื่องของการบำรุงผิวต่างๆนะคะในการเกิดริ้วรอยของผิวนะคะการช่วยในการเป็น anti aging นะคะรวมทั้งค่าการปกป้องแสงแดดนะคะ SPF UV UVAPF นะคะ แล้วก็รวมทั้ง Photo Stability ของผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะนอกจากนั้นเราก็ยังมีการรับการทดสอบในเรื่องของการระคายเคืองของผิวนะคะ แล้วก็ รับการทดสอบในเรื่องของการประเมิน เส้นผมต่างๆนะคะการหลุดร่วงของเส้นผมของ การใช้ผลิตภัณฑ์แล้วช่วยในการทำให้เส้นผมเนี่ยมีการเจริญงอกงามขึ้น มาก หรือน้อยเพียงใดนะคะอันนี้ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆของศูนย์นะคะซึ่งศูนย์ก็จะเริ่มให้บริการอย่างเต็มที่เนี่ยตั้งแต่ เดือนนี้เป็นต้นไปนะคะก็สามารถจะติดต่อเข้ามา ขอรับบริการนะคะในการทดสอบผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเครื่องสำอางนะคะได้นะคะตามเว็บไซต์ของเรานะคะ การดำเนินการเราก็มีอาจารย์ที่คอยดูแลนะคะรายละเอียด การทำเทสการทดสอบต่างๆเนี่ยอย่างครอบคลุมแล้วก็ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นก็สามารถจะมาปรึกษา แล้วก็ขอคำแนะนำได้ค่ะ